หนึ่งในผู้หญิงประเภทเนี่ยนะครับควรหลีกไปให้ไกลนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะต้องเคยเจอครับผู้หญิงที่เรียกได้ว่า ไม่สวยแต่เรื่องเยอะและ หลงตัวเองนะครับใครเคยเจอเม้นบอกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วทีนี้เนี่ยทำไมล่ะนะครับเขาไม่รู้ตัวเองหรอว่าสวยไม่สวยหรือว่าอะไรยังไงนะครับทำไมไม่สวยแต่ยังเรื่องเยอะได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าผู้หญิงแบบเนี้ยมีนะครับผมแต่ว่าก็น้อยแต่สมัยเนี้ยที่มันเยอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผ่านแอป นะครับคุณคิดออกไหมจากแบบหน้าปกติผ่านแอปมาปุ๊บหน้าเหมือนนางฟ้าหุ่นเหมือนนางฟ้าลงโซเชียลปั๊บคนแห่ชมแห่แชร์เรียบร้อยนะครับคนแบบแบบเขาเรียกว่าไงแบบไม่เคยเจอคนชมอ่ะเออพอเจอคนชมปุ๊บก็เจอคนตามเยอะคือแบบเนี้ยคือมันก็แบบโอเคนะกลายจากแบบอืมก็ปกติก็เท่านี้แต่ว่าเจอคนชมอ่ะก็แบบอืมโอ้ยกูสวยอะไรเงี้ยเออคนกูชอบกูเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเริ่มเรื่องเยอะจะเริ่มหลงตัวเองเนี่ยมันก็ไม่แปลกมันเป็นมันเป็นปกติมากเข้าใจไหมหรือนะครับที่เจอบ่อยๆอีกเนี่ยคือเจอในแอปดำนะครับนะฮะเพราะว่าในแอปดำเนี่ยนะครับมันลงแบบปิดหน้าได้ถูกไหมหรือบางคนใช้ เอ ไอ ตบปั๊บเข้าไปในรูปตัวเองนะครับกลายเป็นแบบหน้าทรงสวยเป๊ะเกาหลีมากอะไรเงี้ยทีเนี้ยหน้าจริงมันไม่เห็นถูกไหมเพราะว่า เอ ไอ ช่วยไว้นะครับหุ่นโอเคพอมีคนเริ่มตามเยอะเอาละเริ่มตั้ง status ยิงๆแล้วนะครับผมแนวๆแบบโอเคโอนก่อนนะเดี๋ยวค่อยตอบแชทหรืออะไรต่างๆนานาถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดมันก็สิทธิ์ของคุณถูกไหมมันก็พื้นที่ของคุณถูกปะแต่มันผิดตอนถ้าคุณจะเจอใครครับแล้วไอ้รูปที่คุณส่งมามันไม่ตรงปกอะนะครับยกตัวอย่างเลยครับของผมอะเคยเจอแบบยอดคนตามหลักแสนอะนะครับในโซเชียลนี่แบบฉ่ำๆอะคนชมแบบฮอตมากนะครับกูก็หลงแบบไปชมไปแบบไปชอบด้วยเออนะครับเออก็พอมาเจอตัวจริงเนี่ยเชื่อป่ะคือผมบอกเลยนะครับแบบ ความฝันพังทลายคือถ้าแบบหน้าไม่ตรงปกอะแต่นะครับแต่นิสัยดีอะชวนชวนคุยดีอะผมก็จะโอเคนะนะครับแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยหน้าไม่ตรงอะแล้วยังแบบมาด่าคนอื่นที่แบบว่าเขาเคยนัดเจอผ่านๆมาแล้วแบบให้เราฟังอะคือแบบไอ้แบบนะแล้วนี่กูจะโดนแบบมึงเอาไปด่าให้คนอื่นฟังไหมเนี่ยนะฮะคือแบบแม่งกูไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าพูดอะไรเลยนะฮะคือเข้าใจเปล่าว่าแบบอยู่กับเราอ่ะยังเอาคนอื่นมาพูดอ่ะแล้วเวลาเขาไปอยู่กับคนอื่นอ่ะเขาจะเอาเราไปพูดว่าอะไรถูกปะนะครับเนี่ยคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือแบบคนแบบเนี้ยเขาก็จะแบบ ชอบคิดว่าแบบเออตัวเองดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจปะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปเนี่ยผมก็เลยมาบอกว่าถ้าคุณเจอผู้หญิงแบบเนี้ยนะครับแล้วคุณยังจะฝืนที่จะอยู่นะครับหรือฝืนที่จะคุยด้วยอ่ะสิ่งที่คุณนะครับจะได้รับเนี่ยถ้าคุณไม่ถูกใจเขานะคือคุณโดนนินทาลับหลังแน่นอนแบบที่แบบเขานินทาคนอื่นเข้าใจปะจากปกติคุณเป็นคนดีเนี่ยอยู่ดีคุณอาจจะแบบแป๊บเดียวอะนะครับคุณอาจจะกลายเป็นคนเฮียในสายตาคนอื่นๆในโซเชียลนับแสนในช่องของเขาที่ตามเขาอยู่อะครับผมและสังคมเราอะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผู้หญิง มักถูกก่อนเสมอ นะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะลองก็ลองดูได้นะครับถ้าคิดว่าคุ้มก็โอเคนะครับผมก็ถือว่าอ่ะมาบอกมาแชร์มาเตือนให้ฟังแล้วนะครับที่เหลือจะเลือกยังไงเป็นยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมลิงก์นะครับผมในกลุ่มเอ่อ OpenChat กับ Official Account ตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมได้เลยนะครับผม